เอาทีละคนทีละคนเอาทีละคน
เกสก่อน
เอาเก๊ก่อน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 
ไม่ จริงๆแล้วเราจำ dialogue ที่เป๊ะๆไม่ได้หรอกแต่จำได้ว่าพูดในเรื่องของคุณชายพุทธิพัฒน์
ครับผม
ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วพวกเราอ่ะเป็นจุฑาเทพอ่ะแต่มันก็เป็นธรรมดา พวกเราอ่ะยังต้องการรักคนธรรมดาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นี่เป็นประโยคของผมถ้าอยากรู้ก็ไปย้อนดูแล้วกันนะฮะ
สรุปว่าเราก็เป็นคนธรรมดาเราก็จะรักคนธรรมดาพอใจไม่พอใจ
ครับผม
อ่ะน้องป๊อปค่ะ
ของผมเหรอ ก็ในเรื่องของผมแล้วกัน
เฮ้ยในเรื่องของผมดีพี่ต้นสีชมพูเปล่าว่า
ในเรื่องไม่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  ไม่ของผมก็จะเป็นประมาณว่าพูดกับรักษาว่า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เออเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็จะบอกว่า แล้วเธอล่ะ หัวใจเธอตรงกับฉันหรือเปล่า
ไม่ต้องมามองอย่าง
เฮ้ยหัวใจเธอตรงกับฉันหรือเปล่าแล้วสาประมาณนั้น
อ๋อหัวใจเธอตรงกับฉันหรือเปล่า
ใช่ใช่
คำนี้นะครับพี่โป๊ปเขาเล่นได้อินมากเพราะว่าในชีวิตจริงเขาก็ใช้อยู่เหมือนกัน
ใช้กับคุณแม่ครับ
ครับ
ใช้กับแม่ใช้กับแม่
ของผมเหรอครับ
อ้าวเจมาเลยเจมา
เจมาหยุดก่อนหยุด
เจมาหยุดก่อน
เดี๋ยวนี้เลย
ทำไมครับ
ให้ก่อนเจมาจะบอกให้เจมาคิดว่าพี่เป็นเพียงขวัญ
อ่ะ
แล้วหันมาบอกเดี๋ยวนี้พี่อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวมา
มาใกล้ๆเลย
ได้ครับสั่ง action ให้หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ
อ่า
เทปเทป
เทป
เทป
4 3 2 action คุณขวัญ
เอาให้จบเอาให้จบเร็ว
เอาให้จบคุณคือผู้หญิงของผมคุณมีสมาธินิดนึงครับคุณขวัญ
ครับนี่คือประโยคดีวลีเด็ดจากซีรีส์นะครับจากซีรีส์ครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสามหนุ่มสามพระเอกอันเป็นที่รักและเป็นขวัญใจของพวกเราอีกครั้งดังๆครับ
ค่ะ
และ คำถามสุดท้าย
ครับผม
ไม่ใช่คำถามแต่อยากจะให้ทั้งสามคนในฐานะที่วันนี้เป็นวันสำคัญความรู้สึกที่งดงามกับวันแม่วันนี้อยากให้ทั้งสามคนได้บอกกล่าวเล่าขานให้พวกเราชาวลพบุรีได้รับฟังกันบ้างว่าเรามีความรู้สึกที่งดงามเรามีความรู้สึกที่ดีงามกับแม่อย่างไร
ครับสำหรับผมก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคุณแม่เป็นคนให้ชีวิตเราเป็นคนที่รักเราผมว่า มากที่สุดก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ว่าเราจะเจ็บมากแค่ไหนคุณแม่ก็จะอยู่เคียงข้างเราเสมอครับผมแค่อยากจะบอกว่าผมรักคุณแม่ครับผม
ก็ สำหรับผมนะครับ ผมเป็นคนที่บอกรักคุณแม่ทุกวันอยู่แล้วไม่ได้เป็นเฉพาะวันแม่หรือว่าวันพิเศษ การบอก